นี่แหละนะคะพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วที่ทหารไทยเรายึดคืนเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาได้รวมแล้วกว่า สองพัน ไร่หน้ากว้างประมาณ ห้า กิโลเมตรเศษถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่จริงๆนะฮะ ทหารเราได้มีการปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์และก็สถาปนาความมั่นคงสร้างฐานที่มั่นทางการทหารแล้วนะฮะ
ขอบคุณมากนะน้องๆ ตรงนี้นะคะก็คือบ้านคลองแผงนะอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะคะที่ตอนนี้เนี่ยฉกหนึ่งหนึ่งนะคะของทางกองกำลังบูรพากองพลทหารราบที่สองซึ่งมีกำลังจากพลรสิบเอ็ดแล้วก็หลายหน่วยมาช่วยเนี่ยก็มาดูแลนะคะวางกำลังอยู่ที่นี่นะคะเท่าที่รายงานเนี่ยนะคะต้องบอกว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะก็ยังมีการใช้ทหารนะแต่งตัวเป็นพลเรือนนะเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะเราก็ต้องมีความระมัดระวังนะฮะแล้วก็เราต้องมีการคำพื้นที่ปลอดภัยออกไปนะเรียกได้ว่าที่นี่นะฮะเราก็สามารถยึดคืนแผ่นดินไทยได้นี่คือแผ่นดินไทยนะ เยี่ยม โอเค
เราเจออาวุธที่ตั้งยิงนะครับที่มีปืนกลตั้งยิงออกจากช่องหน้าต่างบ้านที่ที่มันถ้าเราไปเห็นคลิปมันก็จะมีนะที่ออกว่าเอาปืนตั้งยิงออกจากหน้าต่างบ้านเลยแล้วทหารเราก็ไปแล้วก็มันจะมีในวัดก็จะฝังอาวุธ
อืม
อาวุธไว้ครับเป็น
พวกที่มั่นเป็นคูเลตเป็นเป็นเบิร์มเนี่ยเจอในในบ้านเจอไหม
เจอครับเจอหมดเลยครับแล้วก็เป็นเป็นอ่ามันจะมีป้อมเก่าๆของเขาเนี่ยเขาจะทิ้งอาวุธไว้กระสุนไว้หมดเลยข้างใน แล้วก็เขามาไปแต่ตัวแล้วก็มาแต่ตัวเหมือนมาทำงานนะครับมาตัวเปล่าแล้วก็มาพร้อมใช้ยิงเลยเขาจะไม่พกไปมาเขาจะวาง
ในในในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยที่เราไปเจอ
ใช่ครับ ได้ เขาก็ มีการปักหมุดหรือป้ายแดงเนี่ย นะครับตั้งไว้ของเราก็อ้างเสร็จเหมือนกันเส้นน้ำเงินเราก็อ้างของเราตรงนี้ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีข้อตกลงที่ว่าเราจะไม่ ทำสิ่งใดๆเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศในสิ่งปลูกสร้างในระหว่างพื้นที่อ้างสิทธิ์โนแมนแลนด์ต่างๆแต่กัมพูชาเนี่ยก็ ใช้ ชาวบ้านนะครับแล้วใช้ทหาร ลูกเมียของกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆในพื้นที่อ้างสิทธิ์และลุกล้ำขึ้นไปอีกด้านหน้าเกินเส้นแดงเข้าไปอีกนะครับตามภาพถ่ายนี้นะครับ ซึ่งการลุกล้ำเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สามสามร้อยแปดสิบเก้าหลังคาเรือนที่ลุกล้ำ นะครับ แต่ก็ปัจจุบันก็ได้ทำลายรื้อถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นที่โล่งปัจจุบันตั้งรับไว้ปัจจุบันตลอดแนวนะครับแล้วก็ใช้การแต่งกายพลเรือนเข้ามา ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ กำลังฝ่ายเราเนี่ย ตั้งแต่หยุดยิงเนี่ยเราก็จะไม่มีการเคลื่อนกำลังเราใช้กำลังเท่าเดิมนะครับแล้วก็รักษาแนวไว้นะครับรอ ต่อทาง รัฐบาลหรือกองทัพบกว่ากันอีกทีนะครับในในวันข้างหน้านะครับตอนนี้ก็ปัจจุบันได้รักษาแนวไว้ในปัจจุบัน ได้ทำการตั้งรับอยู่ที่ประมาณห้ากิโลครึ่งนะครับวางลวดหนามไว้ห้าชั้นตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งจากเส้นน้ำเงินขึ้นไปอีกระยะหนึ่งนะครับก็เราจะมีวางกำลังเพื่อเป็นพื้นที่วางป้องกันนะครับการการที่การเขาถูกเขาเขาตีเข้ามาหรือลุกล้ำเข้ามานะครับเป็นไปตามหลักนิยมของการตั้งรับ จะต้องมีพื้นที่รองกันเพราะว่าในวันที่แปดที่เราผ่านมาเนี่ยเราเคยขึ้นมาถึงแค่เส้นน้ำเงินแล้วเรากั้นลวดหนามแล้วเราที่เราโดนปลดธงชาติที่จะออกคลิป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราถอย ไปอยู่แนวแนวขั้นเหลืองแบบนี้นะครับเราก็จะใช้โดรนบินดูพฤติกรรมแล้วก็จุดต่างๆนะครับเมื่อช่วงช่วงปลดธงเราก็เราก็จะวิ่งตามเข้าไปดูว่าเข้าบ้านหลังไหนเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นพันหลังคาเรือนอยู่ด้านหน้าเราเพราะฉะนั้นการการรบครั้งนี้มันมันยากตรงที่ว่าเราต้องรบสิ่งปลูกสร้างด้วยแม้เราเป็นยานเกราะเราจำเป็นต้องลงรถเพื่อเคลียร์ เพราะเขาใช้ตามคลิปที่ออกมาเนี่ยเขาก็ใช้บ้านพวกนี้แหละเป็นฐานยิง นะครับแม้แต่วัดก็ฝังอาวุธเอาไว้มีบังเกอร์อยู่ในวัด ครับที่ที่เขาทำไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาเราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยหรือวันก็เคลียร์หมดเรียบร้อยครับแล้วก็สามารถสถาปนา แนวตั้งรับได้เรียบร้อยครับ
นี่แหละนะคะพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วที่ทหารไทยเรายึดคืนเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาได้รวมแล้วกว่า สองพัน ไร่หน้ากว้างประมาณ ห้า กิโลเมตรเศษถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่จริงๆนะฮะ ทหารเราได้มีการปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์และก็สถาปนาความมั่นคงสร้างฐานที่มั่นทางการทหารและ
ขอบคุณมากนะน้องๆ